สวัสดีจ้ามือมีสิพ้ามาเบิงอิมแม่วัดลูบเด้เจาเริ่มจากลำภาพสะกอนเดอเร์แล้วก็ท่าสีทองฝาใสกรอนเมแล้วก็ท่าประจันสีนวลๆยามมือแรงค่อยๆท่าได้จ้าอย่าออกเสร็จเข้ากับสีใดบรรยากาศยง้มคำท่าสีขีดินแล้วก็ต้นไม้ใส่สีกุ้งโทสีน้ำเงินผสมสีเขียว เวลาเหตดแสงใบไหม้เรือแสงนะต้องใส่สีน้ำเงินผสมสีขาวอีแมววาดลูปอีหลาน้ำจจาดีจ้ะผู้ใดอยากเห็นเสียงคุณผ่านกันนี่ละจ้าอีหลางาาบอบันีห้องกับมววาดโอเพิ่มบรรยากาศบรรดามีโอค์ใส่น้ำไ้ทะล่งติ่งก่อนนอนบัน,นิอีแม็วาดขีกระบองขีกระบองเอาไว้ใต้แทนแสงไฟย่ามือแรง อีแม่ท่าลูปปลกออบอลเลก,ก็เอามือถูๆบันยีกะท่าสีขาวให้เป็นควันบันยีกะเอามือถูๆให้สีมันกลายมันกัดสิขึกก้ขุ่นแล้วเนอะบันยีอีแม่ก็ว่าเองเ็องนำกลิ่นแต้มันสีแดงให้มันเด็นสีเหลืองๆยงจากขีดกระบอกน้าเมลอแรงกระทบวัตถุอันใดกะสีออกเป็นแล้งงจกงสีละ เหมนี้เฮากกับแมบวาตะเกียงสมัยได้กี่เข้าใส่แตเกียงท่านไฟฝาน้ําเดชมันนี้กับแมาเบิงอีแม่ว่าผู้บ่าวกำลังล่ำจีบสาวล่ำจีบสาวเด้นี่ถ้าสีผิวเข้มเข้มจน้อยเด้อเพราะมันเป็นยามือแรงยามือแรงลงควงผู้บ่าวมาล่ำจีบผู้สาวเข็นฝ่ายล่ำก่อนได้ผู้สาวเจ้สีมาก คอมเมนต์ใต้คลิปนั้นเด้จ้าพี่น้องเอ๋ยขั้นจะได้ขี้ส้างกังหุมเป็นพญาอย่าสิลืมชาวนาะผู้ขี่กล้วยค่อนกาขั้นได้เป็นหัวหน้าในคนณย่ามาดไงได้กินแกงไก่จนอย่าลืมจำปลาแดกมองบานฮเฮ้อสฉลอกว่า